มันจะเห็นเอกลักษณ์แค่แบบแค่กี่ตึกนี้เองนะแต่ที่จริงมองตรงไปข้างในลึกๆเลยนะ มีแต่ตึกครับตึกครับตึกอย่างเดียวครับทุกคนโอ้ ว้าทุกคนอยู่เมืองไทยครับนี่ครับมันเหลือครับทุกคนมันเหลือครับแบบโอ้โหแบบจะเฮ็ดแนวไหนนะครับแบบเอาทีวีนี่มาแบบ มาตั้งโชว์เลยครับมาตั้งแบบทำเป็นโฆษณาเลยครับโอ้สุดยอดครับทุกคนอยู่เมืองไทยครับ ผมเพิ่งเข้ามาเห็นครับทุกคนว้าเขาหัวเง็กๆเราคอยนี่ ว้าวทุกคนใหญ่สวยทุกคนอยู่เมืองไทยนะครับ ว้าวตัวนี้ครับสูงเฉียดฟ้าทุกคน เห็นบ่ครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาปรับไปปรับมานี่คือหน้าจอนะครับค่อยเสียหลายมากเลยว่าหน้าจอนี่ต้องเอามาตากแดดต้องเอามาตากฝนแบบนี้ครับ ว้าตัวเดี๋ยวมันบ่แปรบ่พังอีก ว้าตัวใหญ่กว่าอันกำแพงบ้านคอยอีกนะ อยู่เมืองไทยเขาสร้างแบบเก่งอีหลีครับเอาแบบ ความบ่คิดความบ่บ่ผันของคนลาวนะครับที่จะมาเห็นแบบนี้ครับ แต่ว่าคนไทยนี่เขาแบบเหลือครับเหลือเพื่อกับเขามาเอามาเอามาตั้งโชว์ไว้เป็นแบบนี้ครับเอามาเปิดให้คนที่แบบขับรถขับสัญจรไปกลางทางเนาะให้เบิ้งให้เห็นนะครับ ว้าโธ่ ครับปกติเราเคยเห็นแต่โฆษณาอยู่ทีวีอยู่ในบ้านเนาะแต่นี่อยู่ในไทยนี่เขา เปิดเปิดเปิดให้โลกรู้เลยทุกคนว้าวสุดยอดครับทุกคนนี่ครับ มาอยู่กับไฟอีกแล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็จะอยู่ในเขตกรุงเทพแล้วครับทุกคนนี่ครับก็จะเห็นเป็นตึกบ้านเรือนของประชาชนเยอะมากครับทุกคนหรือว่าเป็นคอนโดครับ โอ้โหคอนโดใหญ่ครับทุกคน ครับเจอคอนโดใหญ่ๆสูงๆสวยๆงามๆครับครับ อันนี้ก็เป็นตึกดังนะครับเป็นตึกหลังเป็นตึกนึงนะครับที่เขาจะสร้างซึ่งแบบยังบ่เสร็จนะครับทุกคน ที่ค่อยได้มาเห็นแบบตรงๆไกลๆเลยครับ ค่อยก็บ่คิดนะครับว่าจะได้มาเห็นตึกนี้นะครับทุกคน ครับตึกนี้แบบดังมากเลยนะครับ ช่วงอ่า แผ่นดินไหวเนาะก็อยู่กระแสมากเลยนะครับว่าเป็นตึกเก่าๆแต่ว่า บ่เป็นอย่างเลยนะแผ่นดินไหวนะป้าทุกคน นี่นะครับเป็นตึกที่เขากำลังสร้างอยู่คือแบบ เลี้ยวเลยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนแบบ ว่าสวยนะครับใหญ่ครับแบบชมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ เป็นตึกที่นะครับ เดี๋ยวเราก็มองไปเป็นนี้ก็มีแต่ตึกเนาะ มีทั้งตึกหรือว่ามีทั้งทางรถเลยครับอันนี้ก็เป็นทางรถ ทางรถเอ่อ เป็นทางรถยนต์เด้อเป็นขวาเป็นสะพานครับจะขึ้นข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับเดี๋ยวทางลุมมีก็ยังเป็นทางรถอีกครับอยู่เมืองไทยนะครับว้าทุกคน เต็มแล้วบ้านเชือง เต็มด้วยบ้านเรือนนะครับทุกคน โอ้สุดยอดดีๆครับอยู่เมืองไทยนะครับ นี่ก็จะเป็น สถานีนี้ที่แบบ บ่เหมือนที่อื่นนะครับที่คอยเห็นครับทุกคนครับนี่ครับ นักเรียนหลายทุกคนอยู่เมืองไทยนี่ครับนักเรียนหลายครับ
โดยสารโปรดทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางบางหว้า
รถไฟก็เดี๋ยวก็มานะครับทุกคน อันนี้ก็เป็น
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
นักเรียนที่เขาเพิ่งจะเลิกเรียนนะครับตอนเย็นๆนะครับ
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณ
เดี๋ยวก็ติดด้วยสะพานทางนี้นะครับรถมานะครับ ชม
Attention please.
รถยนต์ได้เลยครับ
The next train is for Bang
อันนี้ครับ
Passengers
แต่ว่าเขาจะสวนกันบ่ครับ อ๋อมาตรงนี้แล้วเขาเปลี่ยนรางแล้วครับ อ๋อ สวยครับทุกคนมาตรงนี้มันก็เปลี่ยนรางเข้ามาเส้นเดียวกันนะครับ นี่ครับว้าว สุดยอดเลยครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นขวาหรือเป็นสะพานนะครับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามานะครับทุกคน
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
อืม ทางรถขวาใจนะครับอยู่เมืองไทยครับมีคนหลายครับทุกคนนักเรียนก็หลายครับ นักเรียนของคนไทยนี่เขาจะ แต่งตัวเนาะแต่งตัวแบบใส่กางเกงขาสั้นใส่รองเท้าใส่ถุงเท้าสีขาวเนาะเป็นเอกลักษณ์เลยครับแล้วก็กระโปรงกระเป๋าเนาะ เขาจะใส่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ อ๋อคนไทยเนาะหรือว่านักเรียนเนาะแต่ละโรงเรียนแต่ละที่ก็บ่ได้แบบเหมือนกันนะครับทุกคนที่ค่อยเห็นนะครับ สุดยอดครับทุกคน นี่เลยครับเดี๋ยวค่อยจะนั่งรถไฟนี้ไปข้างในกรุงเทพครับทุกคน อ่าทุกคน มาตรงนี้แล้วมันเปลี่ยนสลับทางรถไฟทุกคนมันสวนกันค่อยก็เพิ่งมาเห็นครับทุกคน โอ้ตอนแรกผมว่ามันมุ่งหน้าไปอย่างเดียวครับทุกคนแต่ว่าที่จริงนี่มันสวนกันไปอย่างนี้เลยทุกคนแต่มาตรงนี้มันสลับรางรถไฟนะครับเมื่อกี้ทุกเห็นทุกคนเห็นเนาะว่าที่ว่ามันจะสวนมาทางนี้เนาะสวนไปข้างหลังเนาะยังมีคันนึงครับจะสวนไปข้างหน้าครับว้าวทุกคนแปลกนะครับครับ ก็เก่งจริงๆครับตอนแรกก็คิดว่ามันจะมาทางนี้อย่างเดียวทุกคนจะไปอย่างนี้ครับ โอ้โหมันสวนกันเลยทุกคนโอ้โหค่อยเพิ่งมาเจอครับ ค่อยก็มาเยอะนะครับเนี่ยไปไหนมันยังไม่ถึงไหนนะครับทุกคนเชื่อตัวเก่า <laughs> ยังไม่จบครับทุกคนโอ้โหมันต้องไปทุกๆสถานีครับมันไม่ได้เหมือนกันทุกแต่ละที่ครับ อืมอันนี้มันแปลกทุกคนที่ค่อยเข้ามาเห็นนะครับสถานีนี้มันสวนกันทุกคนโอ้โห โอ้มันเป็นรางแต่ว่ามันเป็นคู่นะครับแต่ว่ามันมาแล้วมันจะสวนกันทุกคน นะครับ เป็นเป็นรางหนึ่งตรงนี้มันมาแล้วมันก็จะแยกกันนะครับ เป็นที่แบบรถที่มันจะมาหยุดนะครับ ครับมีหน้าจอใหญ่ๆทุกคนนะครับเมืองไทยครับ อันนี้เป็นหน้าจอโฆษณานะครับ แบบที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับเมืองไทยมีหน้าจอแบบตั้งตั้งเอาไว้แบบนี้นะครับใหญ่กว่าบ้านนี่ครับหน้าจอครับโอ้โหอยู่เมืองไทยนะครับ แปลกครับ ขนาดโฆษณาขายของนี่เขายังเป็น หน้าจอทีวีใหญ่ๆครับที่ตั้งไว้ครับขนาดล้นแหลดล้นฝนนี่มันยังบ่เปียกบ่อื่นนี่แบบมันบ่ซอดบ่พังเลยครับ หน้าจออยู่เมืองไทยครับว้าวทุกคนผมบอกเลยครับอยู่เมืองไทยทำอะไรอย่างเดียวครับเป็นหน้าจอแบบนี้ครับ ถ้าเป็นป้ายโฆษณาแบบเนี้ยคอยก็ก็ยังบ้าอยู่นะแต่อันเนี้ยมันเป็นป้ายโฆษณาแบบ ทีวีเลยทุกคน ตากแดดตากฝนนะทุกคนว้าวทำไรยังไงเนาะทำไรอีหลีวะทุกคน โอ้ บอกว่าครับสุดยอดครับคนหลายทุกคนทุกคนแบบเยอะแยะมากมายครับข้างหลังเราครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวน
รถไฟกำลังจะมาแล้วด้วยครับ นะครับ รถไฟมาแล้วทุกคนว้าวเนี่ยมันสวนกันด้วยครับ
กรุณาเข้าสำรอง
มันเป็นร่างเดียวทุกคนนี่ครับ โอ้โหทุกคน
The next train For National Stadium.
เมื่อกี้ค่อยมาเส้นนี้ซื้อนะครับเส้นนี้ก็แพงอยู่นะครับค่ารถครับไปก็ถือว่า ไม่ได้ไกลมากแต่ว่าแพงกับค่ารถครับ นั่งมาห้าสิบบาท เมื่อกี้ค่อยนั่งตั้งแต่ที่บางใหญ่เนาะมาต่อจะลงมาเส้นนี้นะก็เลยทิ้งบัตรใช่ไหมซื้อมาตอนแรกก็ ห้าสิบห้าบาทมาต่ออีกคันนี้ก็ห้าสิบบาทแพงมากครับทุกคน จะไม่เหมือนนะทุกๆเส้นมันจะราคารถไฟไม่ไม่เท่ากันตอนแรกค่อยคิดว่ามันจะเท่ากันนะครับ
ปลายทางสนามกีฬา
นี่เลยครับทุกคน โอ้โหอยู่เมืองไทยครับ รถไฟมาจอดแล้วทุกคน
For National
มันสวนกันดีๆครับทุกคนตอนแรกค่อยคิดว่ามันไม่สวนกันนะครับ ว้าวทุกคนมันแปลกนะครับมันแปลกมากครับตื่นเต้นหลายดีครับ นี่เลยครับ รถไฟครับรถเมล์ครับทางนี้ก็มีรถเมล์ทางนี้ก็มีรถไฟครับทุกคน มีรถน้อยรถใหญ่ครับที่เมืองไทยนะครับ อ่ารถกำลังจะออกไปแล้วครับทุกคน นี่เลยครับไปแล้วครับ บี อาร์ เอส บี ที เอส เหรออันนี้จะเป็น บี ที เอส นะครับทุกคน อ่า นี่เลยครับ ไปแล้วครับปวดปวดเลยครับทุกคนฟิว เร็วมากเลยครับ นี่ครับวิ่งเร็ววิ่งเร็วอีหลีครับทุกคน ว้าเนี่ย เห็นบ่ครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาปรับไปปรับมานี่คือหน้าจอนะครับค่อยเสียหลายมากเลยว่าหน้าจอนี่ต้องเอามาตากแดดต้องเอามาตากฝนแบบนี้ครับ ว้าตัวเดี๋ยวมันบ่แปรบ่พังอีก ว้าตัวใหญ่กว่าอันกำแพงบ้านคอยอีกนะ อยู่เมืองไทยเขาสร้างแบบเก่งอีหลีครับเอาแบบ ความบ่คิดความบ่บ่ผันของคนลาวนะครับที่จะมาเห็นแบบนี้ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
แต่ว่าคนไทยนี่เขาแบบเหลือครับเหลือเพื่อครับเขามาเอามาเอามาตั้งโชว์ไว้เป็นแบบนี้ครับ
รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
เอามาเปิดให้คนที่แบบขับรถขับสัญจรไปกลางทางเนาะให้เบิ้งให้เห็นนะครับ
กรุณาเข้ารอบริเวณพื้นที่สีเขียว
ว้าโธ่ ครับปกติเราเคยเห็นแต่โฆษณาอยู่ทีวีอยู่ในบ้านเนาะแต่นี่อยู่ในไทยนี่เขา เปิดเปิดเปิดให้โลกรู้เลยทุกคนว้าวสุดยอดครับทุกคนนี่ครับ ตึกดีใจสวยๆงามเลยครับนี่ครับอยู่เมืองไทยครับเนี่ยมาอีกแล้วทุกคนมาแป๊บเดียวครับรถไฟมันไม่สวนกันนะมาแล้วทุกคน เนี่ยรถไฟสวนมาแล้วครับเดี๋ยวจะยังไงต่อครับทุกคนคันนี้ก็มาครับนี่ครับ ดีเลยครับทุกคนรถไฟมันมาสวนกันทุกคน
ผู้โดยสารโปรดทราบ
โอ้โห สวนกันเลยครับทุกคน
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
คันนี้มาเร็วนะทุกคน ทางนี้มันจะมาเร็วกว่าทุกคนเนี่ยครับ โอ้โหมันมาสวนเนี่ยความปลอดภัยสูงนะครับทุกคน
Attention for National
อ่าพนักงานเจ้าหน้าที่รถไฟเขาจะมายืนเบิ้งอยู่แบบนี้นะครับแล้วเขาจะปิดประตูแล้วเขาก็จะ อ่าขับรถไปนะครับความปลอดภัยแบบสูงมากครับทุกคนสูงแบบรุนแรงดีครับ ครับนี่ครับโอ้มาไม่รู้ที่จริงนี้มันมาแล้วมันมาสวนกันเขาก็จอดเนาะจอดชะลอกันอยู่ตรงนี้ทุกคน โอ้อยู่เมืองไทยครับ หาเบิ้งแบบนี้เลยยากนะทุกคนนี่ครับรถไฟยิงสวนกันครับเลนเดียวครับ รถไฟมารับประชาชนนะครับนี่ครับ เพื่อว่ามาเป็นรางเดียวกันเพื่อมาสวนทางกันตรงนี้ทุกคนอยู่เมืองไทยครับ แบบมันเก่งอีเดียครับเขาทำอะไรแบบสุดยอดครับนี่ครับระบบ เอ ไอ หรือว่าระบบ ที่เขาจะทำหรือเขาสร้างขึ้นมาครับ มาเห็นแบบนี้มันอะไรน้อยๆนะทุกคน มันใหญ่นะครับใหญ่อีหลีครับทุกคนนี่ครับ ว้าวอันนี้ก็คือแบบเป็นสถานีหนึ่งที่แบบมันเบิ้งเนี่ยมันแปลกมันแปลกหูแปลกตาดีครับนี่ครับ มันจอดอยู่ตรงนั้นนะครับเนี่ยกำลังกำลังมาครับทุกคนนี่ครับกำลังเข้ามาแล้วรถไฟทุกคน นี่ครับจอดชะลออยู่นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
มันเล็กแค่นิดเดียวนะกล้องครับมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ
รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางบางหว้า
ข้างล่างก็จะเป็นทางรถยนต์นะครับเนี่ย
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวน
รถก็หลายอยู่เมืองไทยทุกคน นี่ครับ
กรุณาเข้าแถวรอ
มอเตอร์ไซค์คนไทยก็หลายนะครับนี่ครับ ผมบอกครับรถติดนะครับรถติดหลาย
Attention
อีหลีครับอยู่เมืองไทยครับ
The next is for บางหว้า
โอ้
Passengers
คันว่าบ่มีรถไฟนี่รถนี่ยิ่งติดไปใหญ่ครับแล้วบ่มีขัวบ่มีสะพานนี่คือแบบ ติดมากเลยทุกคนอยู่เมืองไทยครับ โอ้สุดยอดครับ ว้าว นี่เลยครับ ว้าว ติดอย่างแน่นหนาครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
สุดยอดครับเมืองไทยครับ รถไฟหลายทุกคนอยู่เมืองไทยครับ
Attention This train is for บางหว้า
มันงามครับมันเจริญหูเจริญตาหมดเลยครับทุกคน สถานที่คนลาวยังบ่มีครับข้อยก็จะใฝ่ฝันให้แบบอยู่เมืองลาวเขามันมีแบบนี้เนาะอยากให้มีเพราะว่ามีไปถึงทางบ้านข่อยยิ่งดีเลยครับ นั่งรถไฟชมวิวครับโอ้โหสุดยอดครับทุกคนแต่ว่าอันนี้อยู่เมืองไทยเนาะนั่งรถไฟชมวิวนั่งรถไฟเนาะอยู่เมืองไทยเนาะ มีรถไฟไปเที่ยวออกไปต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ในกรุงเทพเนาะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
อยู่เมืองไทยนะครับมันจะเป็นแนวนี้เลยครับ
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
อ่าทุกคนมันจะสวนกันมาอีกแล้วทุกคน มาเร็วมากครับทุกคนแป๊บเดียวครับคันหนึ่งนั่งรออยู่นู่นครับ
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณที่
จอดรออยู่แล้วครับทุกคน
Attention
ไปแล้วนะครับ
The next train is for National Stadium.
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมานั่งรถไฟคันนี้ไปครับ เข้าไปอีกสถานีหนึ่งเดี๋ยว
Passengers
ผมก็จะลงไปแล้วครับ
queue up in the green zone.
โอ้โหทุกคนสุดยอดครับทุกคนมาแล้วเราต้องจอดให้คุ้มทุกคน ตอนนั่งนั่งอย่างเดียวนี่แบบสุดยอดครับ ก็คือผมมีประสบการณ์มาเที่ยวกับแฟนนะครับ แล้วก็เขาพามานั่งรถไฟครับแล้วก็ได้รู้กันว่าเออขึ้นยังไงไปนั่งยังไงซื้อตั๋วยังไงนะครับ นี่นะครับสิ่งที่คนเราอยากมาเที่ยวก็ผมแนะนำนะครับว่ามาได้เลยครับหรือว่าผมมาเป็นไกด์ให้ก็ได้ครับติดต่อผมมาได้นะครับทุกคน หลายคนนะครับที่แบบว่ามาแนะนำผมศึกให้ผมศึกษาข้อมูลดีๆมานำเสนอนะครับเดี๋ยวผมจะมา ทำกันไปนะครับทุกคน ผมก็จะ หาช่องทางที่ผมมีความรู้นะครับผมอ่านไม่เป็นครับบางครั้งผมพูดก็จะไปไปกลับกลับไปกลับมานะครับมันเป็นแนวนี้นะครับ ครับผมจะไปตรงที่ตึกมหานครหรือว่า ตึกกรุงเทพทุกคนตึกที่สวยๆทุกคนมันเป็นตึกอันนี้นะครับผมอยากจะไปมากครับทุกคนมันเป็นตึกที่แบบ มีชื่อเสียงและดังมากอยู่ในเมืองไทยครับหรือว่าออกไป ทั้งประเทศเลยครับออกไปทั่วประเทศออกไปทั่วโลกเลยครับหลายคนมากครับจะมาตึกนี้นะครับนี่ครับหลายคนนะครับจะขึ้นมารถไฟนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
นี่ครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
รถไฟคันนี้ก็คือคนเยอะครับสถานีคันนี้ คนเยอะหลายดีครับ นี่นะครับ คนหลายทุกคนสถานีนี้ครับแต่ละเส้นแต่ละสายนี่มัน ว่าอะไรเหมือนกันนะครับมันแตกต่างกันไปหมดเลยครับนี่นะครับ คนหลายครับทุกคนโอ้โห เนี่ยคนเข้าคนขึ้นยังไม่หยุดนะครับ สถาสถานีนี้คนจะเยอะมากครับ นี่นะครับทุกคนทุกคนข้างในเขาจะจะตกแต่งเป็นสีชมพูครับจะสวยจะมีเสน่ห์แตกต่างกันไปนะครับ งามครับทุกคน งามแหก งามลายครับ
สถานีต่อไป สุรศักดิ์ Next station สุรศักดิ์
โอ้โหทุกคนสถานีนี้บอกเลยครับสุดยอดครับทุกคนมันจะมาติดตรงที่ว่า ดูแบบมีแต่ตึกสูงใหญ่ครับทุกคน ว้าวสถานีนี้มันอยู่ใกล้มากทุกคน ผมลงมาผิดสถานีอีกแล้วผมบอกเลยครับ ว้าว เรียบรถไฟออกไปแล้วทุกคน มันไปเร็วมากนะมันพุ่งไปนะครับเดี๋ยวมันจะไปจอดตรงอีกหนึ่งสถานีตรงนั้นนะครับสถานีตรงนั้นก็จะคือเป็นคอนโดอันนี้เลยนะครับ ผมอยากมีเงินขึ้นคอนโดนี้มากครับแต่จองบ้านนะครับ ผมก็ไม่มีกำลังทรัพย์จะเยอะขนาดนั้นครับแล้วก็ จะขึ้นไปนะครับแล้วก็ขนาดผมจะมาเดินทางหรือมาเที่ยวท่องเที่ยวมาถ่ายและรีวิวแบบสิ่งที่มันงามๆแบบนี้นะทุกคน ค่อยก็ยังจะยังคิดแล้วคิดอีกครับว่าจะเข้ามากรุงเทพหรือบอครับพอมาเข้ามาแล้วก็ต้องเสียครับอย่างน้อยก็สักวันหนึ่งสองร้อยครับเสียไปเลยครับ โอ้โหเพราะว่าผมเมื่อยังบ่มีตังค์เลยครับทุกคนเดี๋ยวโอ้เต็มเลยตึกครับทุกคนผมเพิ่งมาเห็นครับมองกันไปมีแต่ตึกครับทุกคน ว้าวทุกคนใหญ่สวยทุกคนอยู่เมืองไทยนะครับ ว้าวตัวนี้ครับสูงเฉียดฟ้าทุกคน ว้ารถไฟเมืองไทยครับทุกคนมันมาเร็วครับไปเร็วมากทุกคน โอ้โห สถานีหนึ่งรถมีไฟคันหนึ่งมาจอดตรงนั้นก็มาจอดตรงนี้แล้วทุกคนโอ้โหนี่ครับ รถไฟอยู่เมืองไทยครับทุกคนไปเร็วมาเร็วครับโอ้โหสุดยอดครับทุกคนนี่เลยครับ ตึกนี้มีชื่อเสียงและดังมากนะครับทุกคน โอ้โหแบบมีหลายคนต้องได้ขึ้นไปนะครับ ผมได้ยินว่า เขาเพิ่ง จะทำปรับปรุงหรือว่าตกแต่ง ความหวาดเสียวขึ้นมานะครับที่เขาทำเป็นที่อ่าเอนตัวตานั่งเนาะที่เขาเอนตัวแบบเนี้ย อ่าทำให้คนที่เขามาดูเกาะดูแล้วดูความสูงอะไรแบบนี้ครับอยู่เมืองไทยครับ โอ้โห นี่เลยครับ มีหลายตึกนะครับที่แบบ ตึกที่ชมวิวอยู่ข้างบนครับ นี่ครับเป็นตึกที่แบบหรูหรามากครับ แล้วก็ที่แบบเขาสร้างขึ้นให้ คอนโดนี้ก็จะแบบ เป็นห้องพักหรือว่า คอนโดที่คนเขาเข้าอยู่อาศัยอยู่นะครับแล้วก็ข้างบนตึกก็สามารถคนที่เขาไป เที่ยว ขึ้นไปชมความสูงความงามในเมืองในกรุงเทพหลายคนอยู่เมืองไทยครับเขาสร้างแบบนี้เลยครับโอ้สุดยอดครับทุกคน โห บอกเลยครับสุดยอดดีๆครับอยู่เมืองไทยครับ นี่ครับมันมีแต่ตึกตึกสูงสูงงามๆครับทุกคนว้าวสร้างเก่งแบบ ได้อีดีครับทุกคนเมืองไทยครับ ค่อยบอกไว้เลยครับนี่ครับ ทางรถนะครับนี่ครับ นี่เป็นน้ำเลยครับเขาสร้างเป็นขัวสะพานรถไฟเลยนะครับ เป็นห้องระบายน้ำใหญ่ๆนะครับนี่ครับเขาก็อัดไปเลยครับปิดไปเลยครับโอ้โหสุดยอดครับนี่ครับ รถติดมากนะครับซอยนี้ติดติดมากติดอีหลีครับทุกคนอยู่เมืองไทยครับยิ่งแบบตอนเย็นๆแบบนี้ครับ รถติดครับทุกคน <laughs> ติดหลายทุกคนแบบ นี่เลยครับอยู่เมืองไทยครับบรรยากาศก็เย็นนะครับวันนี้ครับ ที่จริงนี่โลนแลนนะครับคันมันบ่มีตึกนะครับแต่มันมีตึกครับทุกคน โอ้โหอยู่บ้านคอยนี่คือแบบ หลบแดดหลบฝนก็คือแบบต้นไม้เนาะแต่อยู่เมืองไทยนี่คือแบบหลบแดดหลบฝนด้วยแบบตึกครับ มีแต่คอนโดงามๆตึกสวยๆครับนี่ครับแต่เป็นห้องของค่อยนะครับมันซูมไกลบ่ไหลเนาะมันจะเห็นเอกลักษณ์แค่แบบแค่กี่ตึกนี้เองนะแต่ที่จริงมองตรงไปข้างในลึกๆเลยนะ มีแต่ตึกครับตึกครับตึกอย่างเดียวครับทุกคนโอ้ ว้าทุกคนอยู่เมืองไทยครับนี่ครับโอ้ไปเพิ่งเห็นครับ อยู่เป็นเสาสะพานครับเขายังเอาจอทีวีมาไว้ครับทุกคนว้า โหดอีหลีครับอยู่เมืองไทยครับทุกคนโฆษณาครับ ว้าตัว ขนาดเป็นป้ายโฆษณาเขายังเอาเป็นจอทีวีครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่จอเดียวนะมีทุกต้นมีทุกเสาครับทุกคน ว้าคือสุดยอดว่ะทุกคนอยู่เมืองไทยครับ โอ้โหนี่ครับ ชมความงามและความรู้อยู่เมืองไทยเลยครับ ทุกต้นทุกเสาอ่ะต้องมีจอทีวีไปด้วยทุกคนโอ้โห มีแค่เสาเดียวนี่ก็แค่แบบ สงสัยแล้วนะเออแต่นี้มีมีเยอะมากทุกคนมันมีแบบเป็นสิบเป็นยี่สิบเลยครับเนี่ยเป็นเศร้าเลยครับจอทีวีครับ ว้าทุกคนเสียดายจังเนาะ ขนาดบ้านของค่อยยังบ่มีแต่ทีวีเบิ้งเนาะ ทีวีเบิ้งหนังเลยครับแต่ว่าอยู่เมืองไทยนี่คือแบบเขาตั้งโชว์เลยครับแบบมันเหลือนะครับแบบ <laughs> แล้วจังหวัดข่อยนี่ก็แบบว่า มันเหลือครับทุกคนมันเหลือครับแบบโอ้โหแบบจะเฮ็ดแนวไหนนะครับแบบเอาทีวีนี่มาแบบ มาตั้งโชว์เลยครับมาตั้งแบบทำเป็นโฆษณาเลยครับโอ้สุดยอดครับทุกคนอยู่เมืองไทยครับ ผมเพิ่งเข้ามาเห็นครับทุกคนว่าเขาหัวเง็กๆเราคอยนี่ โอ้โหมันเหลือนะทุกคนอยู่เมืองไทยครับเอาจอทีวีนี่มาตั้งเป็นโฆษณาอยู่ ติดไปทุกทุกทุกเสาสะพานนะครับเนี่ยมองไปนี่ก็เห็นเลย จอทีวีครับผม โอ้โหมันเหลือดีครับก็ฝากกดติดตามช่องน้องบ่าวลาวเหนืออินดี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวค่อยจะไปเที่ยวต่อครับโอ้เยอะอีดีครับคอนเทนต์นี้ก็แบบ ทำคลิปเดียวได้ครับทุกคนต้องทำหลายๆคลิปครับ บ๊ายบายครับทุกคนฝากฝากกดติดตามช่องน้องบ่าวลาวเหนืออินดี้ด้วยนะครับนี่ครับ